สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมณิชา โพธิสาร หัวหน้าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการ วิทยาลัยเทคนิคกันทรารมย์ การดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่ของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของเรา มุ่งมั่นทำหน้าที่เป็นพื้นที่แห่งโอกาส ให้กับนักเรียนนักศึกษา ได้ฝึกคิด ฝึกทำ ฝึกแก้ปัญหา และฝึกการเป็นผู้ประกอบการจริง ผ่านกระบวนการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ และสถานการณ์จริง ในปีที่ผ่านมา เราได้คัดเลือกและสนับสนุนแผนธุรกิจนักเรียนกว่า 5 แผนงาน โดยทั้ง 5 แผนธุรกิจ สามารถที่จะพัฒนาต่อยอด จนสามารถสร้างรายได้ได้จริง ๆ มีแบรนด์สินค้าเป็นของตนเอง และนำเสนอผลงานได้ทั้งในระดับภาคและระดับประเทศ เรายังให้ความสำคัญกับการพัฒนา soft skill ที่จำเป็นต่อการเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ เช่น การสื่อสารทางธุรกิจ การคิดเชิงนวัตกรรม และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ผ่านเวิร์กช็อปและกิจกรรมต่างๆ รวมกว่า 20 ชั่วโมงต่อกลุ่มเป้าหมาย ผลจากความร่วมมือทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นครูที่ปรึกษาธุรกิจ ภาคเอกชน วิสาหกิจชุมชน และหน่วยงานภาครัฐ ทำให้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวะของเรา สามารถเป็นต้นแบบในการสร้างผู้เรียน ให้เป็นทั้งนักสร้างและนักพัฒนา ที่พร้อมจะต่อยอดอาชีพของตนเอง หรือแม้จะเป็นเจ้าของกิจการในอนาคต ความสำเร็จเหล่านี้คือผลลัพธ์ของการลงมือทำอย่างจริงจัง และการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากทุกฝ่าย ดิฉันขอขอบคุณทุกความร่วมมือที่ช่วยส่งเสริมให้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคกันทรารมย์ของเรา มีความเข้มแข็งและมีผลสัมฤทธิ์อย่างยั่งยืน สุดท้ายนี้ ดิฉันขอให้ทุกท่านยังคงเป็นแรงสนับสนุนให้กับเด็กอาชีวะ ผู้มีความฝัน เพื่อให้พวกเขาได้เติบโตเป็นผู้ประกอบการที่มีคุณภาพ ต่อไปในอนาคต ขอขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมพยนต์สืบเสนผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกันทรารมย์ สำหรับศูนย์บ่มเพาะการเป็นผู้ประกอบการอาชีวศึกษานั้น ถือว่าเป็นหนึ่งความสำเร็จ และก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาววิทยาลัยเทคนิคกันทรารมย์อย่างยิ่ง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราได้สร้างและก็ได้ อบรม ได้สร้างผู้ประกอบการอาชีวศึกษาสำหรับนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคกันทรารมย์ของเราที่เป็นความมุ่งมั่นและก็ความตั้งใจของพวกเราชาว เทคนิคกันทรารมย์ตลอดจนทั้งผู้บริหารคณะครูบุคลากรที่ช่วยในการสนับสนุน ศูนย์บ่มเพาะของวิทยาลัยเทคนิคกันทรารมย์ของเราแห่งนี้ไม่ใช่เป็นว่าห้องเรียนพิเศษอย่างเดียวแต่เป็นสิ่งที่ต่อยอดความฝันเป็นสิ่งที่สร้างโอกาสและก็การเปลี่ยนแปลงชีวิตให้กับนักเรียนนักศึกษาที่เข้าร่วมการอบรม เริ่มต้นเดิมทีเขาจะไม่มีทุนอะไรเลย ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ แต่จากการบ่มเพาะตั้งแต่เราเติมความรู้ เติมความฝัน หาวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถ มาสร้างฝัน มาสร้างแนวคิด มาสร้างประสบการณ์ให้เขา นักเรียนก็เกิดความรู้ พร้อมและก็มั่นใจที่จะการเป็นผู้ประกอบการ พวกเราเองคณะผู้บริหารครูบุคลากร สร้างบุคลากร และก็สร้างนักเรียนนักศึกษาเรา นำนโยบายสู่การปฏิบัตินำงบประมาณที่ได้รับสู่ผู้ปฏิบัติจริง นักเรียนนักศึกษาสามารถที่จะเป็นผู้ประกอบการ สามารถที่จะสร้างรายได้ สร้างอนาคตที่ดีให้กับ ตัวเอง ตนบางคนนักเรียนนักศึกษาทุกบางคนนะครับ สามารถสร้างแบรนด์ของตนเองได้ สามารถมีกิจการของตนเองได้ จากการบ่มเพาะของเรานี่เอง โครงการศูนย์บ่มเพาะ ผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ถือว่าเป็นโครงการที่ดี และก็เป็นความสำเร็จอย่างยิ่ง ในปีที่ผ่านมาเราเองก็ได้ ไปต่อยอด และก็ผู้สำเร็จการศึกษามีการต่อยอดของตนเอง เป็นผู้ประกอบการมีกิจการมีธุรกิจของตนเอง สามารถสร้างรายได้ สามารถสร้างชุมชนที่เข้มแข็งขึ้นได้ วิทยาลัยเทคนิคกันทรารมของเรา ศูนย์บ่มเพาะของเราเอง นักเรียนนักศึกษายังช่วยเหลือชุมชน ช่วยเหลือกับผู้ประกอบการอื่นๆในชุมชนได้ สามารถที่จะสร้างความรู้นะครับ สร้างความเข้มแข็ง สามารถให้ชุมชน มีความเข้มแข็ง วิทยาลัยเทคนิคกันทรารมของเรายังคงเดินหน้าสร้าง นักเรียนนักศึกษาที่มีฝีมือมีหัวใจการเป็นผู้ประกอบการสู่สังคมยุคใหม่ตลอดไป ให้เกิดความยั่งยืนและก็มีความเข้มแข็งต่อไปครับ ขอบคุณครับ